ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับทางช่องของเรา ยกตัวอย่างเหรียญชนิดละ10 บาทนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่มีราคาประเมินนั้นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ10 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญ รุ่นใหม่นะครับหรือว่าเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับที่อยากจะมา แนะนำข้อมูลนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบ รับชมข้อมูลไปด้วยกันนะครับว่าจะมีราคา ที่น่าสนใจกันขนาดไหนนะครับสำหรับ เหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราว ของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันที่เหรียญแรกนะครับเป็น เหรียญ10 บาทนะครับ ปี พุทธศักราช 2554 นะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่มี ยอดผลิตอยู่ที่แค่หลักล้านนะครับแล้วก็มีราคาประเมินนั้นที่น่าสนใจครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคา เราก็ควรจะมารู้จักกับข้อมูลของเหรียญนะครับว่ามีอะไรในตัวเหรียญ นี้กันบ้างนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงฉลองเครื่องแบบ เต็มทัพนะครับ จอมทัพเต็มยศนะครับซึ่ง ด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะมี ตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับซึ่ง อักษรเบลนี้นะครับได้จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2554 นี้นะครับ มี ยอดผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสม ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิต เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ จึง มีการคาดการณ์กันต่างๆนานาครับในกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับอาจจะมีราคา พุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 250 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งเหรียญครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2552 นะครับเหรียญนี้นะครับมียอดผลิตออกมาที่ ถือว่าเยอะกว่าปีพ.ศ. 2554 นะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับโลหะ2สีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงฉลองเครื่องแบบ จอมทัพนะครับเต็มยศนะครับส่วนทางด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะมี ตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับส่วนด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้าย ก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือ ปีพ.ศ. 2552 นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ.
2552 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 59 ล้านนะครับ 107,733 เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมานั้น เยอะกว่าปีพ.ศ. 2554 นะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่ม สะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับเนื่องจาก มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็นำไป ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากัน ต่อไปนะครับ สำหรับราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับซึ่งราคาก็ยัง ไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะ เยอะนั่นเองนะครับ มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น 10 บาทนะครับปีพุทธศักราช 2553 นะครับ มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งฉลองพระองค์นะครับเครื่องแบบ จอมทัพเต็มยศนะครับซึ่งด้านขวาของเหรียญนี้นะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับด้านหลังขอบข้างนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งเป็นจุด4จุดนะครับอักษรเบลนี้นะครับ จะมีหน้าที่นะครับอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับด้านขวาของเหรียญก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้าย ก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือ ปีพ.ศ. 2553 นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2553 นะครับมียอดผลิตอยู่ที่1 ล้านนะครับ953,000 เหรียญนะครับซึ่ง มียอดผลิตออกมาที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับนั่นก็เพราะว่า เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับต้นๆนะครับของ เหรียญชนิดละ10 บาทนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้มองหากันไว้นะครับ เนื่องจากเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 400 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ กันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่า ข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เรา จะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ